หนูจีนกับพี่จามาแล้วจ้า กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ หนูจีนกับหนูจา ตอน วันอาสาฬหบูชา สายลมอ่อนๆ พัดเข้ามาทางหน้าต่างหลังจากที่ฝนเพิ่งได้หยุดตก หนูจีนและหนูจานั่งรอพ่อกับแม่อยู่ในบ้านอย่างใจจดใจจ่อ
ดีนะที่ฝนหยุดแล้วอะ
หนูจีนพูดขึ้นพร้อมหยิบหวีขึ้นมาหวีผม อ้าวเด็กๆ มาช่วยแม่ถือของเข้าไปไว้ในบ้านหน่อยสิจ๊ะ เสียงแม่เรียกเด็กทั้งสองอยู่หน้าประตูบ้าน หนูจารีบวิ่งไปแบ่งถุงจากมือของแม่เข้ามาเก็บในบ้าน กินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปวัดนะ พ่อบอกเด็กๆ วันอาสาฬหบูชาสำคัญยังไงเหรอจ๊ะพ่อ หนูจาตั้งคำถามระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งล้อมวงกินข้าว พ่อจึงเล่าให้เด็กๆทั้งสองคนฟังว่า วันอาสาฬหบูชา คือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือน 8 ก่อนวันเข้าพรรษา1วัน เป็นวันที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาที่เรียกกันว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เป็นครั้งแรกแก่เบญจวัคคีย์ทั้งห้า ณ มฤคทายวันเมืองพาราณสีในชมพูทวีป ซึ่งถือว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเริ่มประกาศพระศาสนา เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแล้ว ปรากฏว่า โกฏัญญะผู้เป็นหัวหน้าเบญจวัคคีย์ได้เกิดการเข้าใจธรรม บรรลุเป็นโสดาบัน จึงทูลขอบรรพชา ทำให้มีพระภิกษุสาวกรูปแรกในพระพุทธศาสนาเกิดขึ้น จึงทำให้วันอาสาฬหบูชาในครั้งนั้น เป็นวันแรกที่บังเกิดรัตนะครบสาม เป็นพระรัตนตรัย คือพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ พระสังฆรัตนะ พ่อตักข้าวคำสุดท้ายเข้าปาก แล้วลุกไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เพื่อเตรียมตัวออกไปวัด เด็กทั้งสองช่วยแม่เก็บจานข้าวและสำรับอาหารไปล้าง พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แสงจันทร์กำลังเข้ามาแทนที่ สองพี่น้องจูงมือพ่อกับแม่ เดินไปวัดกันอย่างมีความสุข